ถือมาเนี่ยเขาไม่เปื้อนบ้างหรือไงเนี่ย <laughs> นะเขาถือมานี่ดินเป็นก้อนเลยอะ่ะ ดูดูดูเป็นก้อนเลยไม่เปื้อนหรือไงเราจะล้างดีไหมเนี่ยหรือเขาอนุรักษ์ไว้เราก็จะไม่กล้าจะเอาออกของเขาคงจะอนุรักษ์ไว้หรือเปล่า น่าจะอนุรักษ์ไว้เขาคงจะไปหาปลามาหรือเปล่า คงไปลุยน้ำมานะ แล้วเราก็จะไม่กล้าเอาออกอะสิเนี่ย มันจะเลอะขนาดนี้เราก็คงไม่กล้าเอาออกก็ต้องใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วเนาะ ถ้าเขายังไม่เอาออกเลย เราก็จะไม่กล้าเอาออกเขาคงอนุรักษ์ไว้อะนะเนี่ยดูสิ อือหือ แล้วเขาไม่เปื้อนใช่ไหมถือมาเนี่ย เราก็จะไม่กล้าล้างอีก นะถ้าเกิดเขาไม่ต้องการก็คงเอาออกไปแล้วล่ะแสดงว่าเขาต้องการอนุรักษ์ไว้ อ่ะอนุรักษ์ไว้ก็อยู่เหมือนเดิม โอเคครับเราจะมางัดยางนะเราต้องไล่ขอบไปก่อนนะถ้าเกิดยางเก่าๆมันจะแข็งมากเลย ถ้าเกิดมันหมดอายุนะมันจะแข็งมากมันก็จะงัดยากเราต้องไล่ขอบไปก่อนไล่ไปเงี้ย ไล่ไปเงี้ยไล่ไปเงี้ยไปเงี้ย นะโดยการขึ้นไปเหยียบเลย เหยียบเหยียบ เนี่ยเหยียบแล้วก็ไล่ขอบให้มันให้มันตกขอบไปแล้วเราก็ใช้ เหล็กงัดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด มีกี่อันใส่ให้หมดเลยอันนี้เป็นขอบเหล็กไม่ต้องกลัว นี่แข็งมากเลย แล้วก็งัดประมาณขนาดเนี้ย เนี่ยนะอันนี้อีก เนี่ย เนี่ยนะต้องใช้แรงเท่าไหร่มันก็จะเบาแรง นะถ้าเกิดเราไม่ให้มันลงขอบนี่มันจะงัดยากมากเลย เนี่ย นะแล้วก็จะเอาออกง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ถอด ยางออกไป นี่โอ้โห นี่ นะนี่ไง เนี่ยจะออกง่ายๆนี่เขา ไม่เอาดินออกหรือไงเนี่ยนะ เนี่ยดูดิดิน เป็นปึกๆเลย อย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งไปมันก็จะเกิดการเหวี่ยงมันไม่สมดุลไงด้านนี้หนักด้านนี้เบา มันก็ทำให้ล้อมันสั่นๆสั่นๆนั่นเอง อ่ะแล้วเราก็จะมาดูว่ามันจะมีอะไรคาไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูลูบๆไประวังมันจะบาดมือเอาแล้วต้องใช้ผ้า เอาไว้ก่อน เขาอนุรักษ์ไว้เราก็จะไม่กล้าเอาเขาออกก็ต้องไว้แบบเนี้ย นะเพราะตอนเขาเอามาเขายังไม่เอาออก แสดงว่าเขาต้องการอนุรักษ์ไว้หรือเขาถ่วงล้อไว้ก็ไม่รู้ เพื่อให้มันสมดุลเปล่า อ่ะไม่มีอะไรโอเคงัดออกแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนใส่เรามาดูกันอีกเนาะว่าตอนใส่เป็นยังไง